คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
นะมันนี่เอาเอาลูกขาวเด้อเจ๊เด้อ
เอาเลย
เอาเลยบ่
บ่แล้วสาวยาวเบิ่งก่อนเดี๋ยวเนาะบ่สิเอา
ฮะ เอาได้บ่เนี่ย
บ่เบิ่งแน่
น่าเอาเลยนะ
สองดอกอีกแล้วสองดอกอีกแล้ว
อืม
ให้เขาเอาสามเทื่อบ่เดี๋ยวเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเนาะมันเนาะ
พยายามเท่าไรก็แทงเท่านั้นแหละ
อืมอืมคนฝีมือเลยเฮ็ดจังไดก็ได้ล่ะ
เออ
โอ้เต็งเยอะเลยอะเอาลงมาแล้วให้เต็งคาดมาให้เต็งได้ถึงหมื่นหนึ่งอะตด
อืม
ตดนี่หกสูงกับตำเอียวเนี่ยให้ค่าละหาพันเด้อ
ยังนี่ใส่เข้าไป
ค่ารอบนอกเนี่ยให้ค่าละสามพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่
อืม จำจำเอานะเอา
เออ
จำเอาแกเนี่ยดูดูแกเวลาแกจับเนี่ยแกจับมาดูจะไป
ไป
เอียงนี่เอียงนี่คือเป็นสิ
เอ้ยต่อ
อืมเอาเปิดจำเอาว่าตัวเองลงอะไร
L L
ลงลงลงแล้วก็ทวงเอานะ
ตามมาเลย
เพราะว่าแกจับแกไม่จำ
สี่ว้า
มา L สอง
เนี่ยนั่นแหละชี้เอาเลย
สี่เดียวเท่าไหร่
เวลา
ออกพัน
ผมดูช่วยไม่ทันนะ
อย่างนี้เหรอ
เออ
กับอย่างนี้เหรอ
เออ
อ้าว
สามใบค่อยเกลี้ยงแต๊บ
อ่า
นึกว่าจะถือ
สามใบค่อยเกลี้ยงแต๊บโอ้ดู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 
ดูเขย่าแบบสบายๆ เพราะว่าไม่มีคน ไม่มี
ไม่มีคนตีมือดี
คนมา ไม่มีนาฬิกาดำ <laughs> ไปไม่กลัวแล้ว โอ้แต่ว่าประมาทเจว่าอะไรเนาะเจเนาะเจ้าแทงแม่นเนาะเจ้าแทง
ประมาทได้แล้วเนาะเสียทุกที่
เจ้าแทงแม่น
อืมอะก็น่าถูกดอก
อืม ลงในไลน์แล้วเจ
หาสี่เอามาหกมาหกมาเต็งตาม
เนาะจับเอา
มาจังสี่ละว่า
ยังไงเจ้าลงหาซี่ดิ
เออหาสี่มากกว่ามาทำ
เอา
เอาไป
มาบัดนี้ เปิด เปิดดู มีวะ
เอลไม่เนาะ
นั่นไง
โอ้โห
มา
สี่สามเอี่ยวเลยทีนี้
มา สี่สามเดียวฮะเอามีแต่ตำไม่มีเดียว
มัน
บ่มีเอี่ยวจากไหนแท้เลยอยู่แล้ว
เอาของข่อยมันมีเขาบอกว่าข่อยบ่มีเดียว
อ่านี่เต็งเอี่ยวสองพันเต็งสามพันหนึ่ง
เอ๊ะ ก็ได้บ่มีอิหยังเลย
หนึ่งสองสามอันนี้ต่ำสามหนึ่งสองสามสี่ต่ำสี่
น่ะ
โอ
ห้าพัน้
อันนี้อ่ะ
ห้าพัน
เอาพันหนึ่งสองสามสี่
เกลี้ยงแต๊บ
อ่าเอา
เกียงเต็บเกียงเต็บเอาไปอีกพันหนึ่ง
อืม
นี่นี่พันหนึ่งนะ
เออ
โอเคโอ้เปิดนี่โดนว่าแม่นน้อยนะพม่าเจอะไรแล้วข่อย <laughs> เห็นมันลงมาถือเพิ่นมา
เกียงแต๊บเกียงแต๊บ
ใส่ข่อยตานี่เลยวะ
อะไรอะไรปุ่นยาวก็ไปเยี่ยที่ลูกห้องน้ำมาเร็ว
เดี๋ยวยาวไปทางนั้นมันอยู่พอมันจงไหนใช่ไหม
ไปไหม
นั่นเดินไปทางโน้นอ่ะพ่อเขาเอาไว้ให้ทางเดินเร็ว
เอาเบิ้งมาเนี่ย
ไปล้างหน้าเร็ว
เอียงอะไร
เบิ้ง
ตั้งไผตั้งไผบ่
อืมเอาไฮโลออกตามอยู่ดีๆมาลงสูงซะแล้ว
มามาลงสูง
อ๋อสูงมาแล้วเหรอ
โอ้อยู่ดีๆมาลงสูงอยู่เลย
นั่นเนี่ยเห็นไหมเจ๊ไม่เชื่อเจ๊
ไม่เสีย
เจ๊จะยักแล้วทับไปได้ตีอยู่น้ำมันนานะ
ตัวเต็งว่าเต็งตามด้วยนี่ตุ้มเต็งนี่
อืม
ตัวเดียวนี่สามตาม
อืม
อืม
เอาเปิด
สาม
เหมือนเดิม
แล้วก็สามสามจุดบ่มีเอี่ยว
สองสอง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอ
บ่มีเอี่ยวว่ะ
้
อืมตัวเต็งเนี่ยเต็งต่ำแม่นบ่
เออจุ่มมาใส่สามตำ
ฮะ
สามตำสามไผ่
อ๋อตัวนี้เคยทำต่ำบ่
เออ
ว้าดจ่ายเรียกว่าเท่านี้ข่อย
จ่ายที่บ้าน
อืม
โอ้ฉันก็ซื้อแต่ลูกข่อย
ไปล้างหน้าไปอาบน้ำ
จะเป็นหัวมัน
เอานี่
ไปไป
ยัง
สามสองหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่อาบ น้ำไม่อาบเห็นมาก
จะเป็นหัวยังลูกข่อย
ไปอาบน้ำเร็ว
หนึ่งสองอ่ะสามสอง
เขาว่าน้ำไม่อาบไปอาบน้ำไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สวยๆเด้อ ไปอาบน้ำมาปะแป้งสวยๆเร็วเขาว่าเราไม่
เก้าพัน
โอเค
สวยใส่ชุดสวยไปเร็ว
อันนี้พันหนึ่ง
สายเดียวเมื่อวานเนี่ยสวย
โอเค
อันนี้พันหนึ่ง
ดีเร็ว
โอเค
อันนี้สองพัน
ได้
เอาไป
ไปไป
หมดพอดี ในมือ
หมดพอดี
โอ้
เสร็จแล้วฟาดติบเข่าก่อน
เดี๋ยวกลับบ้าน
เอา
เอาไป
น้ำเดียว
เบิ้งนะ
เสื่อง เอาไปเสื่อง
เบิ้งนะ
มันเป็นจังไดมันคือเป็นจังสี่ เป็นจังสี่หั้นนะ เอาโอ้นั่นละ
แบงค์ร้อยก็พากันลงข่อยเก็บไปเลยนะ
น้อย
เก็บไปเลยเนี่ย
พัฒนาเลยเด้
ใส่ถุงไปด้วยนี่ใส่กระเป๋าแล้วเนี่ย
ไปยังเดียว
ตัวเต็งมาเต็งตามเด้อ
ใส่ตัวใดเนี่ย
นี่เต็งตาม
ซี่รู้ตัวใดเนี่ย
สี่บ่เอาสี่บ่เอาเอาแต่นี้มา
ซี่นี่บ่เอา
สี่นี่บ่เอา
เออ
สี่นั่นบ่เอา เอาแต่นี้มาเอามานี่เด้อซะค่ะ
บ่เอาแต่ สี่
เออ นี่
อืม
อันนี้มันเผ็ดต่ำอืม อืม
อืมเอาเปิดคิดว่าไม่ดีว่าสูง
ไม่มาแล้วต่ำสามต่ำหนึ่งสองสาม
โอ้มาตาเนาะ
หนึ่งสองสามอีกแล้ว
มาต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 า
ไฮโลได้ตานะอะอะโหนะไฮโลตาเต๋ามาไม่มาสูงเลย โอ้เซ็งจริงๆอะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
อืม
วันนี้เป็นวันเจนะคะ
ตำคักตำแน่
วันนี้เป็นวันเจนะคะ
หนึ่งสองสามเอานี่ ไป
ตำคักตำแน่
หนึ่งสองสามเอานี่ไปนี่เท่าไหร่เนี่ยสองพันสามพัน
รวมหมดแปดพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
รวมแปดสิบกับแปด โอเค
โอ้
โดน
โอเค
โดนเจสามสี่เบิร์ดแล้วเนี่ยนี่เอียงบ่ไฮโลออกมา
บ่ขึ้นเลยเนาะบ่ขึ้นหาวนี่เบิ่ง
ออกมามีแต่ตำเลยใส่ละฟ้าติบข้าวก่อน
แต่ฟ้าหายเลยเนาะ
อืมเอาลงรูปบัตรได้นี่ตานี่
อือโอ้
พัวยัง
เกี่ยว
อืม
อืมนี่นี่จะไปยังไงล่ะ
ไอโดยังอยู่ต่ำ
อืม
หนึ่งสองสามสี่กักหาหกเอา เอาวะกักหาหกไงนี่
บ่ บ่ เอามาโดด
เอาวะหาหกไงกักนี่
อะ
สี่พันนะ
อืม
เอาขันเจ้ายากบ่เป็นนี่ติงหากับติงหกให้นี่เอาอย่างละสองพันเอาวะล่ะกันเอาก็ยากเอา
เอาลงมาจะต่ำมาเถอะ
ลงเส้นตามเป็นบ่
อืม
เอาเปิดป่ะนี่
โอ้มาแล้ว
เยี่ยว
ไปเอา
แล้วก็เยี่ยวเอาแต่ตาม
โอ้ ค่อยหนีตามบ่ออกอีหลี้ว่ะ
โอ
ว่าเต็งซี่บ่ได้เต็งซื่อๆเนาะ
โอ
โอ้้
ก็บ่ได้เต็งซี่ซื่อๆเนาะ
นี่ ตำออกข่อยลงทุนให้กับเจ้าอีก
เออ
โอ
เดี๋ยวไป้
เอาเอียวกับพันหนึ่งนางเอกพื้อเลยบางหนึ่ง
เนี่ยมีพันเดียว
ใส่สิได้ฝึก
เจ้านั่นพื้อใส่เป็นสองพันอยู่ในนี่นางเอกเมื่อกี้นี่ของข่อยใบหนึ่งอยู่นี่เนี่ยจะพื้อเป็นสองใบ
ดิ
เออสามสามต่ำจะพื้อเป็นสองใบเด้อ
เอามีสามสามเลย
บ่แล้วข่อยมีแต่แต่เอียวเออนี่ต่ำใบหนึ่ง
นี่มันอยู่ในนี่ตามนี่มันอยู่ในนี่นี่ข่อยว่าท่านได้จ่ายอยู่ข่อยว่าท่านได้จ่ายอยู่
แม่น เจ้าพื้อเออ บอกเพิ่นพื้อเป็นสองใบบางหนึ่งนางเอกเพิ่น
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อ๋อได้ได้พูดพูดอยู่ยัง
เออ
ติงกับสี่นะ
อันสี่เอา
นี่สองพันนี่เอาสองพันโอ้ยทุนเจ้าของใจายเขาเจ้าไปเนาะ
มา
หาใช้ได้มีคนมาลงทุนให้
นี่สอง สองพัน หาบ่หาใส่ว่าอะไรล่ะมีแต่ข่อยคนเดียว
เบิดเนาะ
อันนี้หาพันเนาะ
ห้าพัน
อะไรก็มีแต่เบิดก็เบิด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
ไปเอียวสองแล้วก็ติ่งเอียวติ่งต่ำ
แม่กูก็เอาคืนได้ตามกูมาคืน
พอมาออกสามอันนี้เนาะอ่า
นึกว่าสิเขย่าหนีมันบ่หนี
นี่จะมาหาหกไปอยู่สองกับหนึ่ง
ขอแนวมาเสร็จไหมนะนะเดี๋ยว
เอาไปหาดอกใส่เบิดนี่เอายังมาเสร็จคือเสร็จดีแท้อันนี้ จะเสร็จที่มันสิแทงบุกไป
เอาแป้งมาดู แป้งมาใส่ให้นะ
น้องโบแป้งมาแน่น้องโบ
หมดแป้งมาไง
ขอแป้งฝุ่นหน่อยค่ะ มาคุณพ่อหน่อยเร็วๆ
มาดู
โอ้ใส่ง่ายก็สิตายนี่
คุณลูกนี่ใช้ไม่ได้เรื่องเลยนะคุณลูกนะ
มันก็มันสิซอพอมันก่อนซอก่อนหยาบเจ็บไปเลย
หืมขอเวลานอกจากเข้าเด้อเด้อเจเด้อ
แม่ตีหนู
ซอก่อนซอพอมันก่อนถ้าพอฝรั่งวันนี้โทรมา
เอาไหม
มันสิซอพอมันซอก่อนนะ
พ่อฝรั่ง
พอฝรั่งดังโมกมันซอว่าแม่ดิให้ดูนี่นะ
อืมเอาบัดนี้ เอาละอยากอยากทาแป้งก็บ่บอกสิได้ทาแป้งให้
อะ ถ้าแหงบ่ไป
เอาบัดนี้อืมบาดเท่านี้
อืม
คักเลยบัดนี้มักขนาดเลยบัดนี้มักเลยบัดนี้ทาแป้งเรียบร้อย
เอาเถอะเอาเต็งหาเลย
อืมอืมเอาอยู่นี่แหละ
อยู่นี่บ่
อยู่นี่แหละเอาบ่ไปไสดอกแถวนี้ล่ะ
อ๋อ
โอ้หนีเลยเว้ย
อิหยังค่อยลงต่ำดีๆไปลงสูงเสยเอ้า
บ่แล้วแค่มันซื่อๆมันจะจริงว่าตำอยู่เลย
ไม่มักต่ำคือบ่ลงซะนะ
อ๋อ
เปิด
ไปเด้อ
มักต่ำไปลงสูงปืนเจ้าของอย่าสิฮ้องโอกนะ
เอานี้สูง อันนี้สูง อันนี้ขึ้นสูงเลย
อย่าสิฮ้องโอยนะ
โอ๊ย
น่าบอกแล้วอย่าสิฮ้องโอยนะ
สี่สองดอกเฮาหนึ่งพัน
เต็งสี่ก็มีสามสองดอก อันนี้
หนึ่งสองพอแล้วก็สามพอพอ
อืม
เป็นสี่พัน
แล้วก็เอวสามพันหนึ่ง
อันนี้สองพันใช่ไหม
ใช่
อันนี้สองพัน
ใช่
อ้าวสองพันไป
อันนี้ อันนี้
สองดอก
สองดอก
ใช่
สองพันไป
เอวสามพันหนึ่ง
ฮะ
เอี่ยวต่ำ
เออพันหนึ่งเป็นสองเอาไป
นี่ห้าวันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้า
เออได้หมื่นหนึ่งดิ
โอ้
เออ
บ่ไปนึกว่าสิไป
บ่ไปแล้วมันไปกลับอะ
มา
สี่สี่เอี่ยวแม่มันว่าเนาะนะ
บ่ไปบ่
ไปครับ
บ่ไปสิให้อยู่อยู่
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละนี่แหละเบิ่งซัก
ลงเอารถหนีบ่ออกแล้ว
ไปยังไงลงเอาบ่
ถ้าอยากได้ลงเอารถมีงบแสนเดียว เบิดแล้วก็แล้ว
แสนหนึ่ง
เบิดแล้วข้อยก็สิเมือ
เอาเท่าไร
เออ
เมื่อ
มื้อหน้าจั่งสิมาใหม่คันซวยแล้วก็ได้
เมื่อบ่ถือแล้วเอาอย่าง
คันบ่เบิดก็สู้ต่อเท่านั้นล่ะ
เออย่างอันตามอย่างอัน
อืม
เอียว
เอามานี่
ลงไปอันเอียว
บ่เอาเอาอย่างบ่เอาอะ
อ๋อคืออุ่มปุ่มจั่งซี้เนาะ
หาหกบ่มีไผเด้อ
ออก คันออกสองสามสี่นี่บ่มีบ่อนจับเลย
สี่
โอ
ป้า
้
นี่ไง
ตายเลย
ก็ยังว่าแล้ว
โอสอพาสู
โอสอพา
สูสอพา
สูสอพา
โอสุพาหนึ่ง
โอ้โห
โอสูพาเนอเจ๊
โอ้
หกสาม
จ่ายเขา
แน่นอนเด้อ
สองพันก็หกพัน
ใช่ จ่ายเขา
แปดซ้ำทุนเหรอ
จ่ายเขาเลย
หนึ่ง
จ่ายตามแผลด้วยนะ
หนึ่งสองสี่หก
จ่ายจ่ายอิหยังจ่ายอิหยังแน่น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิเบิ่งนำ
แปด จ่ายหก หกสองพันแปดซ้ำทุน
จ่ายหกสองพัน
หกสองพัน
แล้วก็สูงสองพัน
เออ ได้แปดรวมทุนถูกต้อง
แล้วก็
อันไหนอีก
สูงสองพัน
ใช่ไหม
โอสุพาหนึ่ง
หกสูงพัน
หกสูงพันหนึ่ง
หกสูงพัน
หนึ่ง
ได้
แล้ว
หนึ่ง
สาม
อ่าแล้วก็สูงสองพัน
อืม สูงสองพันได้สี่เออเอาเออ
โอ้
อะไรเนี่ย
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมจ่ายแค่จ่ายไปหกอันนี้สูงไม่ใช่เหรอ
อะ
สูงสองพัน
สูงสองพัน
สูงสองพันเฉยๆใช่ไหม
แล้วก็คาบนี้พันหนึ่ง
เออ จ่ายไปหมดแล้วอันนั้นพอแล้ว
เหลืออะไรใช่ไหมโอ้
สิจ่ายหกเหรอเอา
ที่จัดไป
ดูข่อยเขย่าไปทางไหนคือมึงหันน่ะ
โมโหเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้เนี่ย
มือตัวเอง
อ้าวข่อยก็ลืมแล้วปะเอาเบิ่งมาเนี่ย
เอาเบิ่งสิเบิ่งเดี๋ยวสิไปทางไหน โอ้ทางหลัง
อืมบานดิ
ทางหลังเขานาบาดนี่
เอาโลดเดี๋ยวจะมา
นี่ละสิอยู่นี่ละ สิอยู่นี่ละ
โอ้แทงแม่นได้ละอาบู
แทงแม่นแทงดีเนาะ
นี่โอ้ไฟหาสามอะ
อ่า
เอาอูเหรอ
อ่ะ
ห้าสามอะ
ห้าสามเลย
เอาวันนี้นี่แหละเอาพ่อสามใบละ
เต็งหกเต็งหาถึงเงิน
เต็งหกเต็งหาอาหาอาหูหกข่อยสี่ข่อยสามสี่ข่อยนี่เท่านั้น
เต็งสี่เอามานี่
อืม
อืมมันจะได้เต็งสี่พันเดียวเนาะ
นั่นแหล้ว
บ่เอาหรอกไปมาสี่เดียว
อืมไป
เอาไปให้เขาคือเก่า
เอา
เอา
โอ้ยข่อยก็งงนำยายจีอันนี้เอาเอาแล้วแต่มักเจ้ารถเหรอ
ไป
แค่มันผิดขาดจะสิงงอีหยัง
วะ บ่ข่อย
มันผิดขาดเขาก็สิใส่
ข่อยอุตส่าห์รุ่นน้ำนะข่อยก็งง
โหซะ
เอา
มันผิดขาดไง
เออเอาเอาแล้วแต่เจ้ามักเอารถ
นี่แหละมันสิได้บันทึกไง
เออข่อยสิบ่ได้ปวดหัวคันคันข่อยขึ้นน้ำเจ้าหลายข่อยปวดหัวรถเอาเปิดเอา
อ่ะ
เออ
เบิด
เออเปิดเลยลุ้น
แก๊ก
มีอะไรมาบ้าง
ไปไหน
จะเต่งสี่ดิ
ไปหลังมาหน้า
ตัวเดิมไหม
สี่
อ่า
โอ้ย
สี่สอง
อ่
เต่ง
ดอ
า
สี่
ก
สี่
บ่ได้เต่ง
ห้า
สี่มาเลย
ห้าเลย
ถึกใบเดียวอันนี้นะ
ว่าสิจะเต่งสี่ดิหรอกผมก็เต่ง
นี่ฉันเต็งสี่
ห้าสองพัน
ห้าสองพัน
ฉันเต็งห้า
อ่าห้าสองพัน
โอ้ฉันเต็งสี่ฉันเต็งหาเธอ
เต็งสี่
เต็งห้าพันหนึ่งเท่านั้นแม่นแล้ว
เอาเต็งสี่ได้สองดอกไป
อืมของหนู
โอ้คิดว่าเต็งสี่อยู่สิขายก็มาเต็งห้าพันหนึ่งใช่ไหม
ไป
ได้แล้วค่ะ
เอาไป
มา อืม
อ่ะดู
ยังดีพอสันตาย
อืม
หนีบ่พ้น
โอ้ยไปบ่ได้วะ
หนีบ่พ้น
นี่บ่ผลเต็งแล้วนะบาดนี่อยากสะได้
เออมันสิมาอยู่หั่นแหละสี่ห้าหกหั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เอาของเต็งเนี่ยเนี่ยตีบ่ะ
จากแล้วพากันลงบ่ถึงเนาะ
จังหวะผู้ได้รู้เต็งปรับบ่เด้อ
น่ะมันหมูติงไว้เอาของลุงไป
อืมเต็งหานะเต็งหาเต็งพันสามสองพันมันพอเป็นห้าพันอ่ะอ่ะนี่แหละว่าลายดอกมือเอามือเดียวนะ
อ่ะเปิด
หมื่นหา
อันนี้ของข่อยจะเอาเรื่องของข่อย
เขาเจ้าเนี่ย
เออ
อ่ะเปิด
สีลงเรื่องของเหลืองของเหลืองสี่หก
ไปหาซ้ำกันมานี่
ห่วยบ่แม่นเปิดเบิ่งแล้วบ่วะ
สี่หกเต็งสี่เต็งห้าโอเค
มาตีเขากะทิ ทักว่าสิพี่
หลาย
เอ้ย
สี่สามเอียว
หนึ่งสองพัน
ใครอยู่
หนึ่งสองพันอีกแล้ว
เต็งสี่ห้องก็ได้ใครอยู่สี่หกเต็งสี่เต็งห้า
หนึ่งสองพันอีกแล้วตายแล้วแม่นจังเลย
เอาเนี่ย
เห็นบ่
เนี่ยพันหนึ่ง
เห็นบ่
เท่าไหร่เนี่ย
ห้าพัน
ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้า
หมดยังมีอะไรไหม
แม่นเนาะแม่นเนาะ
แม่นเดี๋ยวน้องสองพันพอ
แม่นแม่น
แทงแม่นจังเลย
แม่นแม่น
เอาเบิ่งนะ
ลูกเขยฝรั่งนี่แห้งแม่นเว้ยลูกเขยฝรั่งนี่โอนนูเด้จังสีเด้
วันนี้ใช่ไหมอยู่สิ เด้
อืม
อืม
นั่นละ
เอาอีกไม่เคยจำดอกของอาหูนี่
บ่ได้บ่ได้เบิ่งว่าสันหน้าสันหลังเบิ่งหนึ่งสันหน้ามีแต่แต่สองสาม
แม่น มันต้องมาอันนี้ก่อน
อืมเอาไปเฮ็ดจิเฮ็ดผมเขาใส่ให้ดีเนาะแล้วใส่ยามีไอ้หมอนี่
อ๋อ
ไปเอาเอียวมา
อะไร
เอามาใส่นี่เออ
เออเอา
ไป
เปิดมามีสี่ก็ได้มีหาก็ได้นั่นสาม้สี่ห้าเข้าไปบาท
โอ อาดบ่
โอ้
นี้
มีบอลจับเลยบัดนี้ดู
เจ้าสิเป็น
เลย
รอนี่ตุ่มหมดเลย
จังได
ตัวนี้ละหมดเลยบัดที่นี่นะ
เจ้าสิตายบ่เรือ
ก็ตายบัดนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออหนึ่งแผล
ได้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าป๊าดเจ๊จะเปิดเบิ่งบ่นี่หนึ่งสองสามสี่
ห้า เปิดเบิ่ง มันต้องมีอย่างถืออยู่เนาะ
อ่าเอาไป
คอย
ป๊าด
เบิ่งคักนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป โอ้ข่อยใจบ่หวาดบ่ไหวละอันนี้ของไผพันหนึ่ง
ของข่อยดิเบิดนี่
เอ้าข่อยคือบ่ถือเก็บไว้
ของเจ้าเบิดบ่
จะเต็งหกสิเต็ง
หนึ่ง
บ้าข่อยเต็งหกอยู่ใส่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยนับลงให้
จะเต็งหกกับหกห้าจะสิเอาหยัง
สองสาม สี่ห้า
ข่อยเต็งห้าแล้วก็ข่อยนี่นี่เอาแนวแนวนี่เดี๋ยวก็ใบหนึ่งแล้วก็ใบหนึ่ง
เอาเต็งหามันไม่มีไม่มีหาหาใบหนึ่งนี่
นี่ดิ
บ่มีห้าจะได้ห้า
มีหาใบหนึ่งอยู่นี่ก็มี
เออ
บ่ของข่อยนี่หาพันแม่นบ่มันอยู่แบบเดียวกันแต่บ่
บ่ได้แหนบเดียว
บ่
มันมันอยู่จังไดจังซี่บ่
อยู่คนละแหนบอยู่คนละแหนบ
ของข่อยลงพันหนึ่งก่อนแล้วก็จะจะจะเอา
โอ้ก็ให้มันไป
อยู่คนละแหนบแบบ
จังเนาะ
เออ
จั่งซี้ล่ะ
แล้วก็แล้วก็ข่อยแนวนี่นี่
ให้มันไป ทุกคนนั่นแหละให้มันไปใบ
แนวนี่แล้ว
อยู่คนละแหนบ
หนึ่ง
ก็ก็เต็งนี่แล้วก็ก็มานี่เบิดเท่านั้นของข่อย
มันบ่ได้อยู่แหนบเดียวกันอยู่คนละแหนบ
เออมันมันมีหกหานำนะพร
ห้าพันนี่ทั้งเบิดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเคลียร์กันเอง
บ่บ่ใส่มา
มันมีหกหานำเอา
อ่า
ไป
มันลงมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาใจ
ถูกหลายจั่งซั้นล่ะเถียงกัน
บอกเต็งบ่เห็นเต็งหา
หาจะเอาอันนั้นมาทับน้ำหลังข่อยอีก.